ไปหยิบมาเลย
ให้
หรือเราต้องอัญเชิญของวิเศษ ไปหยิบมาดิของวิเศษ
ต้องแบบ นี่แหละ
หยิบของวิเศษมาไม่เป็นไรนั่งนั่ง
อัญเชิญ เอาออกมาจากของก็ได้ครับ
มาออกมาเลยออกมาเลย
นี่ครับ
นี่ วันนี้โชว์เลยของวิเศษ
นี่
อ่ะ กล้องอาจจะไม่เห็นกล้องต้องซูมก็ต้องซูมไม่ได้ซูมหน้าซูมไอ้นี่ดิ
เดี๋ยวผมถือให้
อ่ะถือดิถือดิ
อา
เดี๋ยวเหม็นชิบเป่งเลย
เราต้องจับอย่างนี้พี่
อืม
หรือเราต้องไหว้สิ่งนี้เพื่อเราจะหวังว่าเอาวะช่อง PhuttaTalk มันจะถึงล้าน sub แล้วต้องบอกก่อนอันนี้ผมไม่ได้ว่านะใครจะเชื่อก็เชื่อนะแต่ผมบอกเลยผมไม่เชื่อแล้วประเด็นคือเรื่องนี้มาจากเพจของคุณเจน
ครับ
ก็เลยต้องให้ความเป็นธรรมเจนเพราะเจนเขาบอกว่าเขาจะไปทำบุญ
อืม ใช่
ก็อนุโมทนาสาธุมีตัวอย่างเพจไหม
อืม ๆ
เลยไปหาของจริงมาให้ดูเลยใน PhuttaTalk ว่ามันเป็นยังไงเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับอันนี้นัดต้องเล่าคือ
อืม
ครับ
มันเป็นเรื่องที่มาจากเพจของเจน
ครับ
แล้วรุ้งเนี่ยเขาบอกว่าเขาไป
เป็นของดี
เป็นของดีเมื่อวานเนี้ยพี่เอกใช่ป่ะเป็น
อืม
ครับ
ใช่ครับ
คนเขียนยัน
อืม
ผมก็เลยบอกนัดเดี๋ยวเราต้องไปหาประสานคนที่มารายการ PhuttaTalk หาให้หน่อยว่าไอ้ 3,000 เนี่ยมันคืออะไร
ครับ
อืม
แล้วอาจารย์เบียร์คนตื่นทำอ่ะอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมเจนนะเพราะว่าเจนจะบอกไม่เกี่ยวก็ได้แต่รุ้งเป็นคนข้างกายเจนแล้วรุ้งเอามาลงเพจเจนแล้วเขาบอกไปทำบุญผมก็อนุโมทนาสาธุถ้าทำบุญจริงก็ไม่ได้ว่าแต่ถ้าไม่ได้ทำจริงแล้วของพวกนี้เขาซื้อมาไม่มีอิทธิฤทธิ์แล้วเขาจะเรียกค่าเสียหายอันนี้เดี๋ยวเจนต้องไปอธิบายแล้วแหละถูกไหมแล้ว
อืม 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 ครับ อืม อืม
ครับ
วันนี้ผมก็หามาให้ดูเลยว่าอันนี้คือคางหมูเดี๋ยววันข้างหน้าเขาอาจจะบอกไม่ใช่ไม่ใช่ของเจนไม่ใช่ของรุ้ง
อา
ก็ไม่เป็นไรแต่กำลังจะบอกว่าคนที่เขาได้มาเนี่ยเขาอ้างว่าเขาเอามาจากไหน
จากที่ของบ้านเจมส์บ้านลุงเลยครับแล้วก็ส่วนอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดูพลิกมาปุ๊บตรงนี้วันนี้ผมไปทำการบ้านมาเยอะมากแล้วผมไปหาผู้รู้แล้วก็พวกอักษรแปลให้เยอะมากเดี๋ยวผมจะเฉลยให้ฟังแป๊บเดียว ตรงนี้จะเป็นลักษณะของยันอักขระเห็นไหมตรงเดี๋ยวนะผมขอจะจับดีๆก่อนเดี๋ยวมันร่วง
เอามาพี่ถือให้อ่านแล้วเองชี้
นี่ครับนี่ก็ได้นี่ก็ได้นี่ก็ได้นี่ครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับเป็นลักษณะเหมือนเป็นภาษาขอมนะครับ3อักษรเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าความหมายมันคืออะไร ซึ่งด้านนี้เขาบอกว่าเป็นเรื่องของการ สักภาษา จะเกี่ยวข้องกับพระไตรแล้วก็เรื่องของครูบาอาจารย์ซึ่งกรามนี้นะครับทุกคนคิดถึงสภาพของหมูหนึ่งหัวเนี่ยมันจะถูกแบ่งออกมาเป็น2กรามเท่ากับว่าถ้า1หัวเนี่ยคุณได้มาในราคาผมคิดนะครับตั้งข้อสมมติฐานหัวหนึ่งเนี่ยได้มาแค่300ไม่เกิน
ครับ
1,000 บาทถ้าคุณแยกชิ้นออกมาเนี่ยเท่ากับว่าคุณสามารถไปทำกำไรได้ข้างละ 3,000 บาทตามที่คุณประกาศโพสต์เอาไว้
อืม
เขาบอกทำบุญอ่ะเหมือนกับเครื่องรางของขลังอ่ะคุณผู้
ครับ
อืม
ชมถูกไหมบางทีกระดูกวัวกระดูกควายสักยันต์อ่ะเขาก็ขายเป็นพันเป็นหมื่นอันนี้ผมเข้าใจได้ถ้าเจนเขาทำบุญแล้วรุ้งเขาทำบุญแต่ประเด็นคือเวลาเขาได้มาเนี่ยแล้วเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วเขาเอาไปทิ้งแล้วเนี่ยนะฮะแล้วพวกผมเนี่ยต้องไปขุดกันมาเพื่อจะยืนยันว่าไอเนี่ย
ครับ
3,000 หน้ามันเป็นอย่างนี้
อืม
ครับ
ล่าสุดเนี่ยที่นัดต้องไปทำการบ้านมาก็คือเรื่อง 3,000 ถ้ากามหัวหมูเดี๋ยวนี้หัวหมูมันหัวละเท่าไหร่วะ800 ถึงไหม
ถ้าหัวหนึ่งที่ต้มเวลาเอาไปบูชานะครับถ้าตามราคาตลาดตอนนี้ที่ผมไปเช็คมาอยู่ที่ประมาณหัวละ800ประมาณ
อืม
หัวละ
หัวใหญ่ๆก็ประมาณ 1,500
800ถ้าเฉาะหัวหมูออกมาแบ่งเป็น2กรัมแล้วขายก็คือ 6,000
ถูกพี่
อืม
ท่านสามารถกินหมูหันได้2ตัวเลยนะฮะกับการบูชาไอเนี่ยและล่าสุดเนี่ยมันแห้ง
อืม
ครับ
กลิ่นมันก็มีแล้วเมื่อวานนี้คุณเอกคือคนลอกหนังนะฮะและเป็นคนสักยันต์
ครับ
วันนี้ที่บอกว่าเรื่องยันเนี่ยไหนเล่าหน่อยสิ
คือเริ่มต้นจากยันฝั่ง ฝั่งนี้ก่อนละกันเพราะว่าฝั่งนี้คือคุณเอกนะครับวันนี้คือผมไปได้ข้อมูลมาเพราะเมื่อคืนเนี่ยเราคุยกันยังไม่ได้รายละเอียดยังไม่ได้เรื่องของภาพแต่วันนี้คือคุณเอกบอกว่าภาพนี้ภาพยันภาพนี้นะครับ ความหมายของยันเขาบอกว่าเป็นเรื่องของการป้องกันภูตผีปีศาจแล้วเขาบอกว่าตอนเขียนเนี่ยอันนี้คือถอดคำพูดของคุณเอกมาเลยนะฮะการเขียนยันเนี่ยเขาไป search เอาใน Google ซึ่งนี่คือภาพยันภาพนี้
อืม
อ๋อ
นะครับและเขาก็เขียนอยากให้ มันมีตัวเทียบไหมฮะทีมงานรบกวนนิดเดียวผมถ่ายภาพแบบซูมไว้ลองเอามาเทียบกับภาพนี้ก็ได้ครับจะ
ต้องบอก
นี่ ยันมันจะชัดขึ้น
ทำไมอะนัทมันคืออะไร
ซึ่งลักษณะยันครับมันจะเขียนคล้ายๆแล้วถ้าดูเนี่ยมันจะมีคำว่าเทพและเหมือนลักษณะเหมือนเลข9แล้วก็ตัวอักษรเนี่ยผมวันนี้ผมพยายามไปซูมเนี่ยคือมันตรงหมดเลยนะพี่
แต่ต้องบอกก่อนนะว่ายันตัวนี้เอาจริงคือมันจะติดที่ไหนหรือมัน
อ่า ครับ
ครับ
มีความรู้เรื่องยันเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคุณเอกเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยไปเปิดหาจากโซเชียล
อืม
อืมอืมอืม
แล้วเอกก็บอกผมก็ไม่มีความรู้เรื่องยันหรอกพี่ผมเปิดหาโซเชียลผมก็เขียนสักเลยแล้วก็ลุงเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเอาไปบูชาให้คน
ครับอ่า
ครับ
ไปบูชา 3,000
อืม
อืม
เอกก็เลยเขียนเราก็เลยพยายามไปหาว่าไอ้ยันที่เขียนบนกามหมูเนี่ยมันเอามาจากไหนวะจนกระทั่งคุณเอกเนี่ยเขาบอกแล้วว่าเขาเป็นคนเขียน
ครับ อืม
แล้วเขียนเยอะมากแล้วขายดีมากเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วเงินมโหฬารหรือไม่ปรากฏว่าเราไปเจอไอ้ยันตัวนี้ที่กำลังขึ้นจอให้ท่านดูอยู่ลักษณะมันเหมือนกับเป็นอะไรนะไอ้
อืม คืออย่างนี้ไอ้เมื่อกี้ไอ้ตรวจสอบก่อนเข้ารายการก็เลยเอาภาพเนี้ยภาพยันเนี่ยไปลอง search ดูนี่ให้ความเป็นธรรมนะ
ครับ
มันเขียนเลยถ้าเกิดเราดูดีตรงกลางคือเทพไอ้ตรงนี้คือไปยังน้อย
อืม
แล้วก็31อยู่มุมซ้ายขวามือคือ10ข้างล่างคือ2558มันคือวันที่แต่ว่าพอไอ้อันนี้ไอ้อนุมานเองคือไอ้ไปเห็นว่ามีร้านอยู่ร้านหนึ่งเป็นร้านที่เป็นเหมือนสถานบันเทิงเขาเอาอันเนี้ยไปเป็นเหมือนอุปกรณ์แต่งร้านร้านก็จะเป็นใช่เป็นยันเอาเป็นไม่ใช่คางหมูนะ
ยันใช่ป่ะ
เอายันน่ะไปแปะอยู่ในร้าน ถ้าคนเคยไปเที่ยวน่าจะแบบเคยถ่ายรูป แล้วเขาก็โพสต์อันนี้เอาไว้ตั้งแต่ปี 62 แล้วเขาบอกว่าภาพเนี้ยเขาถูกทำยันเนี่ยขึ้นมาตั้งแต่ปี 58 ก็คือทำมาเพื่อมีการโปรโมทร้านเข้าใจว่า สงสัยอาจจะเป็นวันเปิดร้านของเขา แล้วเขาก็ทำยันเนี่ยขึ้นมาเฉยๆ
คือกำลังจะบอกเขาเขียนเอง
อืม ใช่ แล้วมันก็กำลังจะบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับยันที่จะมาอยู่ในกรามหมู
ไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กำลังจะบอกว่าคือเหมือนร้านค้าเปิดเพื่อทำเล่นๆสนุกเป็นกิมมิคของร้านก็เขียนยันแล้วแปะแปะแปะเพราะเขาเป็นผับ่แล้วแปะแปะแปะเป็นไปได้ไหมพี่เอกเองเนี่ยเอาวะกูก็ไปเรียนรู้เรื่องยันงั้นกูเปิดจาก
อืม ใช
Google เปิดจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็เลยไปเห็นไอ้ตัวนี้
อืม ใช่
ก็เลยเขียนใส่คางหมูแล้วเอามาขาย
อืม
3,000 ซึ่งต้องยอมรับนะคุณเอกเป็นคนเขียนแล้วคุณเอกบอกว่าเขาไม่ได้มีความรู้ไม่ได้มีอิทธิฤทธิ์
อืม ครับ
ครับ
อืม
แล้ววันนี้หมอแลบแพนด้าเนี่ยหลังจากที่เมื่อคืนเราออกอากาศ
อืม
คางทูมเนี่ยไม่ได้แก้ด้วยการห้อยอีกคางหมูนะฮะไม่ได้นะฮะแล้วคางทูมเนี่ยมันหมดไปแล้วแล้วการอวดพอละโยนทิ้งไปเลย
ครับ อืม ใช่
อันนี้เขาให้ทิ้งได้ใช่ไหม
<chuckles>
ครับคือเอาจริงๆนะพี่ต้องบอกว่าอันนี้คือตามหายากมากมีการผลิตล็อตเดียว 1,000 ชิ้นและปัจจุบันเนี่ยมันเหลือเก็บไม่เยอะแล้วนะพี่เพราะว่าหลังจากที่หลายๆคนพอรู้ความจริง
เอากลับมาเต็มจอ
เขาโยนทิ้งไงพี่
อ๋อเหรอ
อืม
แต่อันนี้พอดีว่าเขายังไม่ทันโยนแต่เขาซุกไว้สักที่หนึ่งแล้วผมก็เลยไปได้มันมา
กี่ชิ้นนะทำขายกี่ชิ้น
1,000 ชิ้น
ไหนคูณ 3,000 ที่กี่บาทวะ
1,000 ชิ้นคูณ 3,000โอ้โฮ
300,000 เหรอหรือ3 ล้านวะ
คูณ
หน่วย 10ร้อยหน่วย10 300,000
3,000 3 ล้าน
เฮ้ย
ถ้า1,000 ชิ้น 3,000 บาทนะครับ3 ล้านเนี่ย
บ้าไปแล้วแล้วเอกบอกขายเกือบหมดขายหมดด้วยเอกบอกมี
3 ล้าน
หมดครับหมด
แล้ว เฮ้ย
อืม
ลุง3 ล้านเลยเหรอ
โอ้โฮ
ลุงทำบุญนะอนุโมทนาโอ้โหตายแล้วแม่บุญหนักแม่บุญหนักอย่าลืมนะเวลาทำบุญน่ะบุญมันจะสนองแรงทำดีได้ดีแต่ถ้าใครก็ตามทำไม่ดีบุญมันตีกลับนะ3
อืม อืม
ล้านเหรอวะอีชิ้นเนี้ย
อืม
ลุงบอกได้นะลุงบอกได้นะบอกได้แล้วถ้าลุงจะฟ้องพี่นะพี่ขอดูบัญชีลุงเลยไม่ต้องห่วงนะ
อืม
แล้วไม่ได้บอกว่าลุงผิดด้วยนะเวลาลุงจะถอดเทปเนี่ยนะลุงไม่ได้ผิดลุงคือผู้บริสุทธิ์เจนญาณทิพย์ก็เป็นผู้บริสุทธิ์แต่ผมตั้งข้อสังเกตว่าของแบบนี้แล้วคนเขาขอทิ้งแล้วเขาจะเรียกคืนเพราะเขาเสียได้เงิน
ครับ
คืนเขาไหมครับลุง
อืม
คืนเขาไหมครับเจนแล้วอันนี้ถ้ามีพันชิ้นจริงๆ3 ล้านคุณไม่ผิดนะ
ใช่ครับ ไม่ผิดครับ
จบเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวดึกเกินวันนี้จะต้องจบเที่ยงคืนครึ่ง3 ล้านคุณพระช่วยนี่ฮะ คนดูอยากประมูลไหมเพื่อกองทุนแด่น้องผู้หิวโหยของผมไหนหยิบมาดิ
หยิบไป
เอาไหมเมื่อกี้บอกใน TikTok ผมตั้งราคาไว้ 10,000 10,000ใน
อืม
TikTok ไม่มีใครเอาเลย
อืม
ผมลดเลยนะใน YouTube นะ PhuttaTalk เอา300ก็ได้เขาขาย 3,000 อ่ะผมให้300เอาป่ะส่งฟรีไม่เหลือแล้วใช่ไหมนัท
ไม่เหลือแล้วครับ
เอาไปให้หมาแทะเล่นก็ได้คุณผู้ชมฮะ
อืม
หมาไม่ชอบกินกระดูกฝึกฟันหมานี่ผมไม่ได้ลบหลู่นะไหนบอกว่าให้เทวดามาทำแต่ไอ้คนเขียนบอกไม่ใช่
ครับ อา
เขียนไม่ใช่และเอาจริงไอ้นี่ 3,000
ครับ
เพราะคนนี้เขาซื้อเองถูกป่ะ
ครับ
อืม
ซื้อเองครับพี่
เขามีตัวตน
จะ
เอา
ในบรรดา 1,000 ชิ้นเนี่ยจะมี1ชิ้นที่วันนี้เราน่าจะเห็นในหน้าสื่อเวลาก็คือว่า1ชิ้นแขวนอยู่หน้าบ้านเขาเองเท่ากับว่าวันนี้เขาน่าจะขายแค่999ครับ
อ๋อ คือผมไม่ได้ว่าอะไรเลยแต่ถ้าเป็นผมผมจะให้หมาเอาไปเคี้ยวเพื่อฝึกกระดูกเวลาหมา
ครับ
อืม
เด็กอะมันชอบแทะ300อ่ะเพื่อคนดูเลย 300มีฟันติดอยู่ด้วย
มีฟันติดอยู่ด้วยครับ <chuckles>
ยังครบทุกซี่นะฮะ
หมาจะได้แทะหมูเนี่ยนะเอาป่ะไม่มีใครเอาเลย 300อ่ะโอเค
อืมอืม สรุย
นี่ ของจะเข้าหรือเปล่าเดี๋ยวให้ดูเพราะผมไม่เชื่อผมบอกเลยขออนุญาตนะผมไม่ได้ไม่สุภาพคนดูนะเพราะผมจะทิ้งจริงๆถูกไหมเพราะ
อา อืม
ครับ
ผมเอามาคือผมทิ้ง กระดาษเปียกหน่อยดิพี่จับไปแล้วอะกระดาษเปียกหน่อย
ครับ กระดาษเปียกอา
กระดาษเปียกมาหน่อยเช็ดมือก่อน กำลังจะบอกเรื่องต่อไปไม่มีใครซื้อเลยว่ะนัด
เมื่อกี้มี150เข้ามาครับ
<laughs> มีต่อด้วย
มีต่อตัดราคาลง
มีต่อด้วยเหรอ150ด้วยเหรอโอ้โห
มี 50ตอนนี้50
เอาก็
20ก็มีครับ
150เอางี้ จ่ายค่าขนส่งเองว่ะ <laughs> นี่ฮะเอาไปแขวนคืนหน้าบ้านก็เลยไหมอ่ะก็เขาจะไม่เอาแล้วเนี่ยอ๋อไม่แต่เห็นรู้สึกว่าจะมีบางคนก็อยากจะขอเงินคืนเนี่ยนะ
ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวว่ากันตามกระบวนการทางกฎหมายถ้ามันทำได้หรืออะไรยังไงเนี่ยนะฮะ